วิธีแก้ Facebook เข้าไม่ได้นะครับ เกิดข้อผิดพลาด เข้า Facebook ไปแล้ว เด้งออกตลอด ใช้งานไม่ได้นะครับ ให้เราทำสามสิ่งตามนี้นะครับ หนึ่ง ให้เรากดจิ้มค้างไว้ที่แอป Facebook เสร็จแล้วกดสัญลักษณ์ตัว i หรือว่าข้อมูลแอปนะครับ ต่อมานะครับให้เราหาเมนูที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูล ประมาณนี้นะครับมือถือ Android จะแสดงคล้ายๆกัน ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เรามากดลบ cache ตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของข้อมูล cache เต็ม ให้เรามากดลบได้เลยครับ ไม่ส่งผลเสียนะครับ ถ้าลบเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูล cache เป็นศูนย์แบบนี้แล้ว ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับสิ่งที่สอง ให้เรากดเข้า Play Store ในมือถือเราได้เลยครับ เข้ามาแล้วมากดช่องค้นหาตรงนี้นะครับ จากนั้นกดค้นหาแอป และกดค้นหา Facebook เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเจอ Facebook แล้วนะครับ ให้มาสังเกตด้านหลังตรงนี้นะครับ ว่าขึ้นเป็นอัปเดต หรือว่าขึ้นเป็นเปิด ถ้าของเพื่อนๆนะครับขึ้นเป็นอัปเดต ให้เรากดอัปเดต ให้ Facebook ในมือถือของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิด Facebook นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันล่าสุดจนขึ้นเป็นเปิดแบบนี้แล้ว ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่สาม แนะนำให้เราปิดมือถือและเปิดใหม่ อาจจะกดปิดเครื่องและเปิดใหม่หรือว่ากด Restart ก็ได้นะครับ จากนั้นก็รอมือถือนะครับเปิดใช้งานกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะครับเมื่อมือถือนะครับเปิดมาใช้งานแล้ว ให้เราลองมาเช็คอินเทอร์เน็ตว่าเน็ตมือถือหรือว่า Wi-Fi นะครับขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วนะครับก็ให้เราลองกดเข้า Facebook ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากแก้ไขไปนะครับ เราก็สามารถกลับเข้าใช้งานใช้ Facebook ได้ดีขึ้นแล้วนะครับอาจได้เพื่อนๆนะครับเจอปัญหา Facebook เข้าไม่ได้ เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ หรือว่าเข้า Facebook ไปแล้วมันเด้งออก เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปแก้ไขได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ